สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะไปเที่ยวพิษณุโลกนะคะเราจะไปกินหมูพ่นไฟ
สั่งอะไรคะ จะไปสั่งอะไร
นมฮอกไกโด
ว้ายนมอะไรคะนมอะไรคะ
นม
หกกิโล
ไม่ใช่
ฟินปะล่ะ ฟินไหม คนเดียวสั่งแก้วแล้วนะจ๊ะนมอะไรคะนมหกกิโลเหรอคะ
ไม่ใช่นม นมอะไร
นมฮอกไกโด
นมฮอกไกโดอร่อยปากขอดม
อ่า
อืมอร่อยเธอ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 จะกิน KFC เรามากินกันเลย เออ หัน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  โอ้จิ้มกับจิ้ม จังจัง หอมอืม อืมร้อนปาก ทำไมหมูไม่มีอะไรอ่ะ ไม่มีเลย
ก็น่าจะรู้
ขอกินเส้นไฟหน่อย นี่ จิ้ม เออกิน อืม นี่แต๊กแล้วก็จิ้ม อืมมันไฟอร่อยกว่านี้ ชิ้นเด็ดเกิน หันหลัง เขาจิ้ม เขาปล่อยอะไรอ่ะ โอ้ ร้อนปอก ดูนี่ดูนี่หนูดูนี่ อืม ร้อนปอก แกะกิน แกะกิน โอ้ติด หนูบางคนเขาก็ใช้มีดละ
ใกล้ๆเลย
ถ้าหมูบอกว่าหืม